ช่วงนี้ผมเห็นหลายช่องทำเมนูนี้นะครับทุกคน ซุปผักลาว หลายๆ คนบอกว่าอร่อยมาก อร่อยจริงหรือเปล่า ลองดูกันนะครับทุกคน ขั้นตอนแรกเอาถั่วลิสงกับงาขาวคั่วให้หอมก่อน จริงๆ สูตรลาวแท้ๆ ไม่ใส่ถั่วนะครับ แต่ว่าผมใส่เพื่อความนัว ต่อไปคั่วกระเทียม พริกสด หอมแดง แล้วก็ขิง คั่วเสร็จแล้วก็ตำละเอียดเหมือนกัน ผมแนะนำว่าขิงไม่ต้องใส่เยอะนะครับทุกคน ถ้าใส่เยอะนะ กลิ่นขิงแรงไปหน่อย ต่อไปลวกผักต่างๆ เวลาลวกผักนะ ถ้าใส่เกลือลงไปนิดหน่อย สีของผักจะสวยครับ แล้วก็สำคัญก็คือไม่ต้องลวกนานนะครับ ไม่งั้นผักไม่กรอบ ไม่อร่อย จะเสร็จแล้วนะครับทุกคน พวกผักกับเห็ดบีบน้ำออก แล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างเอามารวมกันนะครับ ปรุงรสก็แค่ปลาร้า เกลือ ชูรสเท่านั้น เมนูเนี้ยมีแต่ผักใช่ไหมครับทุกคน ก็เลยตอนแรกอะผมก็ไม่ตื่นเต้นกับเมนูนี้นะ แต่ผมชิมปุ๊บ โอ้โห ทุกคน อร่อยมาก แบบผักจุกๆ ว้าว มันแซ่บอะ ว้าว ผักกรอบมาก ถั่วใช่ไหมครับ ก็แบบนัวๆ มันๆ เนาะ พริกสดก็แบบคั่วมาใช่ไหมครับทุกคน ก็เลยแบบไม่เผ็ดขนาดนั้นอะ ก็เผ็ดอร่อย ว้าว มีแต่ผัก แล้วอร่อยมาก
อยากทำกินอีกไหม
แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ผักก็กรอบๆ แล้วเค็มนิดนึง แล้วก็แซ่บ อร่อยมากอะ